ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นานๆไม่ใช่สักนานๆแล้วก็มาเดินดูอีกที ตอนนี้เราอยู่โป๊ะที่อยู่ตรงข้ามกับวัดอรุณนะฮะ เห็นพระปรางวัดอรุณไหมฮะนี่เราอยู่ฝั่งของพระนคร โอ้นี่คลื่นก็เวลามีเรือวิ่งมาก็จะโยก โอ้เรือนำนักท่องเที่ยวขี่วนก็จะมาวนดูแถวนี้นะฮะ โอ้นี่อ่ะ เห็นไหมครับนี่คือบรรยากาศของเรือหางยาวที่พานักท่องเที่ยว ขี่ล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยาอ่าเห็นไหมนี่ ก็จะพานักท่องเที่ยวพวกอ่ามาจากจีนมาจากยุโรปนะครับ เห็นไหม อ่านี่เป็นเรือนำนักท่องเที่ยวมา นี่คือ ตรงแม่น้ำเจ้าพระยาโดดๆเลย เห็นไหมครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหอประชุมของกองทัพเรือเห็นไหมก็จะมีเรือของกองทัพเรืออยู่ หอประชุมกองทัพเรือนี่อ่าเป็นสถานที่จัดประชุมระดับชาติเลยนะ สวยงามมากแล้วก็ถ้ามีงานแต่งของคนใหญ่คนโตก็มาจัดได้ เขามีรับ จัดงานแต่งจัดเลี้ยงสัมมนาทุกอย่างได้ นี่ครับนี่คือตรงวัดอรุณนะฮะเห็นไหมฮะ พระปรางของวัดอรุณโอ้โหดูดูจากฝั่งนี้สวยมากครับ ก็จะมีคนเข้าเยี่ยมชม เห็นไหมครับ นี่ อ่า พระปรางสวยมากครับ เห็นไหมฮะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวังหลัง อ่า ดูฮะลมก็แรงมากเลย เห็นไหมครับนี่ นี่คือลำของลำน้ำเจ้าพระยานะครับ ส่วนมากเรือก็จะมากลับลำอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็วนกลับไป เห็นไหมครับดูบรรยากาศความสวยงามของ แม่น้ำเจ้าพระยา นี่เรือ จะมีเรือด่วนแล้วก็เรือนำนักท่องเที่ยวนะครับนะ ก็จะมีพวกนักท่องเที่ยวที่อยู่ในเรือ นะท่าทางจะเป็น จีนนะครับ น่าเห็นไหมครับ พอมาถึงตรงนี้เขาก็จะ อ่าประมาณว่าบางบางลำก็ต้องตีโค้งกลับไป ดูโป๊ะนี่โยกไปโยกมา นี่คือโป๊ะที่อยู่ติด แม่น้ำเจ้าพระยา ตรงฝั่งฝั่งนี้คือฝั่งที่เรายืนอยู่ก็คือท่าเตียน นี่ เห็นไหมฮะแต่ละลำก็จะมีนำนักท่องเที่ยวมาแล้วก็ เมื่อมาถึงตรงนี้ เขาก็จะวนเรือกลับ ตีโค้งวนกลับเห็นไหมลักษณะอย่างนี้ครับพอมาถึง ตรงหน้าพระปรางวัดอรุณ ส่วนเรือข้ามฟากเขาจะอยู่ตรงนู้นนะฮะเห็นไหมฮะก็จะมีเรือที่ นำ คนที่จะข้ามฝั่ง ข้ามฟากมา ก็จะมีคนแออัดแน่นอยู่ตรงนู้น แล้วก็จะข้ามมาฝั่งนี้ฝั่งพระนคร เพราะฝั่งนู้นก็คือฝั่งของธนบุรี เดี๋ยวดูนะฮะ หมุนแต่ถ้าขี่ไม่เซียนนี่ก็มีโอกาสชนกันได้แต่ด้วยความที่ ล่องน้ำลำน้ำของคนขับเรือแข่งนี้เขาก็จะรู้จัก นี่ฮะนี่ฮะเขาก็จะพานักท่องเที่ยวข้ามฝั่งแล้วก็มา ลงที่โป๊ะฝั่งนี้นะครับนี่ นี่กำลังค่อยๆที่จะ เทียบเข้ามาแล้ว นี่คือการเอาเรือเข้าโป๊ะ ชะลอชะลอแล้วก็ค่อย ตีวงเข้าไป เห็นไหมฮะ แล้วก็เรืออยู่ฝั่งนี้ ก็จะออกไปแล้วมีเรืออยู่ฝั่งนี้จอดอยู่ลำหนึ่ง ฝั่งนี้พอฝั่งนี้ออกไปก็ ลำฝั่งนู้นก็จะเทียบเข้ามา ถือว่าเซียนนะครับถือว่าเขาขับกันเก่งเห็นไหมฮะเขาจะรู้เทคนิครู้วิธีที่จะเอาเรือ เทียบเข้ากับโป๊ะ นี่เหมาะสำหรับมาเดินนะฮะตอนเย็นมาเดินเที่ยวเดินเล่นตรงนี้ ก็จะเหมาะ ตอนนี้น้ำก็ถือว่าน้ำกำลังลงอ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ ดูคลื่นดูดูดูนี่คือโป๊ะเขากำลังโยกเพราะว่าเรือวิ่งผ่านมา และฝั่งนี้นะครับจริงๆเขากำลังรีโนเวทใหม่อ่าเห็นไหมฮะนี่กำลังกำลังสร้างกำลังแบบบิ้ว อ่าเห็นไหมครับ นี่ มีโป๊ะรองรับ นะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือพระปรางของวัดอรุณ สวยนะครับ อืม ก็จะมีเรือของต่างชาติเห็นไหมมีนักท่องเที่ยว บางลำนี่ล่องมาจาก อยุธยาก็มีนะมาจากนู้นคุ้งน้ำอยุธยา เข้ามาถึงบางกอกนี่เลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินเลาะตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็จะขึ้น เห็นไหมครับนี่คือเป็นโป๊ะโป๊ะตรงนี้มาตรฐานมากเพราะว่าทำมาอย่างดีเลย เห็นไหมครับนี่คือโป๊ะ อืมเห็นไหมฮะเรือเขากำลังจะเทียบฝั่งโน้นพอฝั่งนี้เทียบเข้ามาฝั่งโน้นก็ออกไปจากฝั่งนี้เพื่อเทียบกับฝั่งโน้นเพื่อที่จะ นำนักท่องเที่ยวข้ามไปดูตรงวัดอรุณ เห็นไหมครับนี่ฮะ อืม นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่คู่กรุงเทพเรามา บรรยากาศสองฝั่งนะครับเห็นอย่างนี้ เออละ เห็นตึกนะฮะ ตึกฝั่งโน้นก็จะเป็น ถ้าโค้งไปตรงนี้ก็จะมีเห็นไหมไอคอนสยามอยู่ตรงโน้นมันจะเป็นโค้งๆไป เลยจากวัดอรุณตรงนี้ไปก็จะเป็นพวก ท่าดินแดงนะฮะคลองสานก็จะออกไปทางฝั่งโน้น ตึกทิวทัศน์ของกรุงเทพนะฮะนี่กรุงเทพชั้นในนะ ก็จะอยู่ฝั่งโน้น ผมมองเห็นตึกรามอยู่ฝั่งโน้นสวยมาก นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยา นะฮะ โอเคนะครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเดิน ดูแม่น้ำเจ้าพระยาอีกรอบถ้ามีโอกาสเราก็แวะมาเรื่อยๆตรงนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ